ด้วยนะครับ วันนี้เรา กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เราอยู่กันในเกม คิเบสึรุไยบะนะครับ หรือว่าเกม ดาบพิฆาตอสูร โอเค เดี๋ยว เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนผมปะ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมเมื่อกี้ ผมเห็นนี่ตัวเนี้ย ผมเห็นไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย มันอยู่ระดับ R เฉยเลย แต่ตาผมฝาดก็ไม่รู้ ทุกคนเห็นเหมือนผมปะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครเห็นเหมือนผมช่วยคอมเมนต์ที อนุญาตปิดเสียงเกมนะเว้ย เพราะถ้าเปิดเสียงเกมนี่ลิขสิทธิ์เข้าแน่นอน ทำไงดี ผมก็เวลแค่ 35 นะทุกคน SSR ก็มีอยู่แค่สามตัว ตัวดาวแดงอยู่หนึ่งตัว ผมไม่ได้ตั้งใจจะอัพมันหรอกดาวแดงอะ ผมอัพผิดเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจจะอัพ แค่อัพผิด ไปทำอะไรกันดีวันนี้ คลิปหน้าจะเป็นการสุ่มกาชานะเว้ย คลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นการสุ่มกาชา อุ๊ย ออกทำไมล่ะ คลิปหน้าผมมาสุ่มกาชาให้ดูเลย 120 ใบ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ จำใบไม่ได้แล้ว ขอไปเช็ค เดี๋ยวขอไปทำอะไรดีวะวันนี้ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าตัวละคร SSR เนี่ยหาได้จากไหน ไม่ต้องง้อสุ่ม ไม่ต้องง้อเติม เพราะว่า SSR เนี่ยมันหายากจริงๆ เนาะ ซึ่งวิธีแรกเลยเข้ามาที่ตรงนี้ครับ เลื่อนมาอันที่สอง อันที่สาม เนี่ยครับ ก็จะมี SSR มาแล้วหนึ่งตัว SSR มาแล้วสองตัว สามตัวก็คือเรนโงคุ ชิโนบุ และก็อิโนสุเกะนะครับผม ซึ่งแต้มนี้ได้จากการสุ่มนั่นเอง แต้มนี้นะ แต้มนี้นะ นี่ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมเอาปากกามาวงให้ก่อน นี่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย หาได้จากการสุ่มนะครับผม ซึ่งผมยังไม่ค่อยได้สุ่มไง ก็เลยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้สุ่มไง ก็เลยไม่ค่อยมี อันต่อไป อันนี้ครับผม งาองุ่น ซึ่งเราจะต้องเก็บไปเนี่ย เก็บอันนี้นะครับผม ให้ได้ตามตัวละคร SSR เนี่ยเราจะต้องเก็บไอ้องุ่นเนี่ยนะครับผม องุ่นตรงเนี้ยองุ่นตรงเนี้ย ให้ถึงตัวละครนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะมีเซนิสึ SSR เนซุโกะ SSR กิยู SSR แล้วก็ยูทาโร่ SSR นั่น นะครับผม อันต่อมาเลย อันนี้ก็จะเป็นใบเขียวๆ ซึ่งผมไม่แน่ใจจริงๆนะว่าใบเขียวๆเนี่ยตรงเนี้ย เขียวๆตรงเขียวๆตรงเนี้ย กดจิ้มจิ้มจิ้มไปเนาะคือผมไม่รู้ว่ามันหายังไงจริงๆนะ หรือว่าผมเวลยังไม่ปลดล็อกด่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ วิธีเล่น SSR ตอนต่อไปเข้าไปที่โหมดอาคาสะครับ นี้ เข้ามาตรงนี้ กดมาตรงนี้ นี่ครับผม นี่ครับ เราจะใช้แต้มนี้แลกตัวละคร SSR ได้ มาแล้วก็จะมี นี่ซาบิโตะ เรนโงคุ นี่ ทามายะ แล้วก็มี ฝ่ายปีศาจดาคิด้วยนะ เยี่ยมมาก โอเค อันต่อไปเราสามารถหา SSR ได้ อ๋อ ผมลืมบอกไปเลย ไอ้องุ่นตรงเนี้ย แป๊บนึงนะ ไอ้องุ่นตรงนี้ ผมลืมเลย มันหาได้จากไหน มาตามผมมาครับ กดมาที่ตรงนี้ตรงม่วง กดไปที่อิโนสกิ ซึ่งโหมดนี้เราต้องเลเวล31ก่อนนะครับ เราถึงจะเล่นได้ เข้าไป แล้วกดไปที่ด่านนะครับผม ซึ่งเราก็จะต้องเอาตัวละครไปเล่นเนาะถึงจะผ่านนะครับผม นี่เช่นด่านนี้ได้ถึง800เลยนะ แต่ว่าคือตัวละครผมมันตายหมดแล้วเพราะว่าด่านนี้มัน มีแต่ดาวแดงอะตัวละครผมมันมีดาวแดงตัวเดียวอะที่เหลือ5ดาวยังไงก็สู้ไม่ไหวนะครับ องุ่นได้จากตรงนี้นะ อันต่อน่าจะเหลืออยู่ไหมเนาะ EDR ที่กำลัง EDR น่าจะ เหลือไหมวะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหลืออยู่หรือเปล่า ชื่อผมคิดหน่อยอ๋อนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับ กดไปที่ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับผม ตรงนี้เลยครับ ไปกดเข้าไป แล้วก็กดสีเหลืองตรงนี้นะครับ สีเหลืองตรงกลางตรงนี้ เข้าไป แล้วก็เลือกมาตรงนี้นะครับ เลือกมาตรงนี้เลย นี่ครับ ถ้าเราก็คือกับโบนัสล็อกอินรายวันนั่นแหละครับ ถ้าเราเล่น1วันเราก็จะได้นี้ เล่น2วันก็จะได้ตัวละครอุโรกุดาคิ SSR ไปแบบฟรีๆ3วันก็จะได้ตัวสุ่ม10ใบ 4วันได้รูน 5วันได้อะไรผมก็ไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้ 6วันได้ สุ่มอุปกรณ์ระดับทอง ซึ่งดีมากๆ ก็7วันได้ใบแดง ส่วนนี่ครับผมที่เด็ดของเรา8วันได้ SSR เรนโงคุเคียวจูโร่ซึ่งผมต้องการมากๆ ซึ่งก็ต้องรอพรุ่งนี้ไปเลยนะ ก็วันนี้ก็ มีไม่กี่วิธีแล้วครับผม ส่วนใบเขียวที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปอะ ใบเขียวอะ ใบไม้เขียวอะ คือผมไม่รู้ว่ามันจะหามาจากไหนจริงๆนะ ขอโทษสำหรับคนที่แบบ ต้องการแบบหาใบเขียวเนี่ยนะครับ ผมขอโทษจริงๆนะ เพราะผมหายังไงก็หาไม่เจอครับ ผมขอโทษ นะฮะผม ผิดที่ผมเองนั่นแหละว่า ผมยังแบบ ผมหาไม่เจอเองมันผิดที่ผมเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับใครไม่กดขอ ใครไม่กดนะครับขอให้พ่อมึงตาย